เพื่อนๆเห็นด้วยกับคำกล่าวที่ว่าถ้าเกิด สอง ทีมสโมสรที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยก็ต้องเป็นบาร์ซ่ากับเรอัลมาดริดคิดว่าจริงไหมครับ แล้วเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ขยี้ฟุตบอลจะมาเล่าให้ฟังครับ อย่างที่เรารู้กันดีแล้วครับว่าในโลกใบนี้เนี่ยมีสโมสรฟุตบอลนี่เยอะมากเป็นหมื่นเป็นแสนสโมสรเลยครับเรียกได้ว่าเยอะมากจริงๆ แต่มันจะมีอยู่ สอง ทีมแล้วครับที่อยู่บนจุดสูงสุดบนหอคอยพีระมิดของโลกฟุตบอลเลยก็คือทางด้านของเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนาเพราะว่าเพียงแค่พวกเขาเนี่ยเอ่ยปากเท่านั้นแหละว่าอยากได้นักเตะคนไหน นักเตะเหล่านั้นเนี่ยก็พร้อมจะตบเท้าเข้าร่วมกับสโมสรทันทีเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีใครปฏิเสธได้เลยครับ มันมีน้อยมากๆนะที่จะปฏิเสธทั้งสองทีมนี้อย่างเรอัลมาดริดเนี่ยก็อาจจะมีพวกตอตติเจอราดอะไรพวกนี้ครับส่วนทางด้านของบาร์ซ่าก็จะมีพวกคริสเตียโนโรนัลโดพอสโคที่ปฏิเสธพวกเขาไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับก็ต้องบอกได้เลยครับว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของนักเตะในโลกนี้นะครับพร้อมแล้วครับพร้อมที่จะเข้าร่วมกับสโมสรเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนาทันทีเพียงแค่ร้องขอเท่านั้นแหละพร้อมมาเลยก็ไม่แปลกใจแล้วครับว่าทำไมนักเตะส่วนใหญ่เนี่ยถึงอยากย้ายมาร่วมทีมสโมสรเหล่านี้ครับเรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยใฝ่ฝันถึงความสำเร็จถึงถ้วยรางวัลครับแล้วก็ทางด้านจุดสูงสุดของโลกฟุตบอลอย่างบางวันบาลังดอร์ครับทั้งสองทีมนี้เนี่ยก็ต้องบอกได้เลยครับว่ามีนักเตะที่คว้าบาลังดอร์เยอะมากๆจริงๆครับมันก็เลยไม่แปลกใจหรอกครับว่าทำไมทำไมเนี่ยนักเตะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยอยากจะย้ายเข้ามาร่วมทีมเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาเพียงแค่พวกเขาเอ่ยปากมาเท่านั้นเองครับก็พร้อมจะไปทันที